สวัสดีครับ
โอ้โหแทบดับ
อื้อหือ
เสียงดังจริง
จริงครับคันนี้ทำไมเสียงดูแน่นๆนะ
คันนี้เอาตรงบอกก่อนเลยว่า เราร้าน BK Bike เนี่ยเราก็เคยขาย 48 มาหลายคันนะพี่นะ แทบทุกคันเลยก็คือจะใส่ท่อเป็นไฮช็อต
ยอดนิยม
แต่พี่มีความรู้สึกไหมว่ารถ 48 คันนี้เนี่ย เสียงมันดังมันแน่นมันดุดันกว่า ชาวบ้านเขา
อ่า
คันนี้เอาจริงนะ มันมีความลับซ่อนอยู่
อื้อหือ
อยากรู้ใช่ไหมว่าคืออะไร
ต้องลองรอดูแล้วล่ะ
ต้องรอดูเพราะฉะนั้นใครที่เปิดเข้ามาเผลอเข้ามาดูคลิปนี้นะท่านผู้ชมนะอย่าเพิ่งรีบปิดคลิปไปไหนนะวันนี้คุณอยู่กับทีเด็ดแน่นอนนะครับผมก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะผมวันนี้อยู่กันที่ร้าน
อ่า
BK Bike จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม ช่อง Follow P Channel วันนี้มากับพี่อ้น BKA Bike เช่นเดิม
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับ Harley-Davidson Sportster 48 ปี 2019 จิ๊กโก๋เมกาของเรามาแล้วนะครับผู้ชมครับผม
เย้
เดี๋ยวค่อยไปใส่ซาวตบมือ
อ่ะใช่ไหมลืมไปลืม
คือ 48 เนี่ย เกริ่นหัวกันเลยว่า ปัจจุบันเนี่ยนะ 48 นะจิ๊กโก๋เมกานะรุ่นยอดฮิตนะเป็นรถในฝันของท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับปัจจุบันนี้คือ หยุดสายการผลิตไปแล้วนะ
อื้อหือ
น่าเสียดายมากนะ
เสียดายแบบ
คือความคลาสสิกความจิ๊กโก๋เมกาตอนนี้คือเปลี่ยนไปแล้ว นะท่านผู้ชมแต่วันนี้ ถ้าท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่และพบกับรถคันนี้ 48 คันนี้บอกเลยว่าคุณอย่าเพิ่งรีบปิดคลิปไปไหน คันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับ มาเดินดูสภาพรอบคันก่อนดีกว่าพี่อ้น
โอ้สวยจริง
รถคันนี้เป็นรถปี 2019 นะผมก็คือเป็นรถที่ประกอบไทยนะครับ 48 ปี 19 ประกอบไทยแล้วคือปัจจุบันก็คืออย่างที่บอกไปว่าคือเลิกผลิตไปแล้วนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ Sportster แบบ Evolution ตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์ขนาด 1,200 cc ก็คือสุดในรุ่น Sportster ที่เป็นเครื่อง Evo ก็คือ ต้อง 48 เขาเรียกว่าเป็นตัวท็อปของรุ่น
อ่า ครับ
นะสุดในรุ่น
สุดในรุ่น
สุดในรุ่นอยู่ที่นี่กันแล้วนะท่านผู้ชมนะและคันนี้บอกเลยว่า เขาเรียกว่าถ้า 48 คันอื่นๆเนี่ยคือสุดในรุ่นใช่ไหมคันนี้ก็คือหัวหน้าห้องอ่ะ
อ่า
บอกเลยว่าเป็นหัวหน้าห้องนะท่านผู้ชมมาดูความกริบความใหม่ของอันนี้ก่อนดีกว่านะท่านผู้ชม
ครับ อืม
ของแต่งนี่คือมาเต็มแน่นอนพี่
เดี๋ยวค่อยมาไล่กันดูเนาะ
ให้ดู ความสวยงามของคันนี้ก่อนโอ้โหสีนี่คือเงานี่ดำเงาตาแตกเลยนะ
ครับ
โอ้โหนะ
คันแล้วคันอีก
นี่ผมสามารถส่องกระจกได้เลยนะ เนี่ย
<laughs>
ผมสามารถส่องกระจกได้เลย
เงาวิ้งเงาวิ้ง
นะเงาวิ้งนะท่านผู้ชมนะ ของแต่งนี่คือผมจะพูดยังไงหมด <laughs> เยอะไปหมดจริงๆคันนี้ ถามก่อนว่าเจ้าของเก่านี่คือหมดกับค่าแต่งรถคันนี้ไปกี่แสนครับ
ประมาณ200,000 กว่าครับ
200,000 กว่านะ
<laughs> ไม่ใช่ใครอื่นไกล
มาดูดีกว่าว่าไอ้200,000 กว่านี้มีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมไล่แต่ด้านหน้าเลยนะครับผมก็คือจะมีเป็นตัวตะแกรงครอบไฟหน้านะ
อ่า ครับ
อย่างแรกเลยนะครับผมแล้วก็ตัวแฮนด์ตัวนี้ อันนี้เป็นแฮนด์ขนาด 11 นิ้วเป็นแฮนด์แบบสั่งทำพิเศษนะท่านผู้ชมลองมาดูใกล้ๆนะ
อ่า
ใครที่เคยสั่งแฮนด์จาก Shopee มาคุณจะเห็นเลยว่าความหนานี่คือคนละเรื่องอันนี้ถ้าคุณขี่ทางไกลขี่เร็วๆไม่มีพับแน่นอน
ครับ
เหล็กนี่คือเขาเรียกว่าหนาประมาณ3 มิล
ครับ
บอกเลยนะถ้าฟาดหัวนี่คือสู่ขีดทันที
ใช่ มีทางเดียว
หลับ
หลับ เกิดใหม่
อ่ะ ปลอกแฮนด์ก็แต่งเหมือนกันอันนี้ปลอกแฮนด์แต่ง A1 นะผม
ยอดนิยมเลยใช้งานดีใช้งานจริง
นี่ A1 คือจับนี่คือหนึบมือมากนะครับผมอ่ะมาดูยังไม่หมดแค่นั้นคันนี้บอกก่อนว่า stage 1นี่คือมาครบแล้วแต่ว่าสำหรับรถคันนี้ stage 1ยังไม่พอ stage 2แม่งเลยนะ
โอ้โหจัดเต็ม
นี่ ดังแรกเลย stage 1ก็คือต้องมีท่อมีกรองมีกล่อง
นี่คือสามอย่างนี้ต้องมีแล้ว
อ่ะ ตัวกรองอากาศตัวนี้เป็นกรอง Screaming Eagle นะผมท่านผู้ชมนะแล้วก็ตัวท่อนี้เป็นตัวยอดฮิตเลยก็คือจะเป็นตัวไวไฮช็อตแล้วก็คันนี้จูนกล่อง FP3 แต่วันนี้ไม่ได้ถือติดมาด้วยเพราะว่าไม่มีมือนะของแต่งก็ยังไม่หมดแค่นั้นอ่ะดูฝั่งนี้นะครับผมก็คือจะมีเป็นตัวใส่หัวเทียนแต่งอันนี้ Screaming Eagle
อ่า
นะครับผมตรงรุ่นนะครับแล้วก็ฝาถังตัวนี้โรเลนแซนนะครับผมไหนๆก็มาทางนี้แล้วเปิดเลขไมล์ดูซะหน่อย
ตรงรุ่นเลย อ่า อ่ะ
เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 14,000 นะผมรถปี19ก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ต้อง
อ่ะแล้วเท่าที่ผมบอกอ๋อนี่ลืมอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
ตัวนี้มีตัวย้ายป้ายทะเบียนข้างด้วย
ครับมีไฟด้วย
เขาเรียกว่า เติมความเป็นจิ๊กโก๋เมกาเพราะว่ารถ
ใช่
1HD เนี่ยรถเมกาเนี่ยเขาต้องขี่แบบป้ายทะเบียนข้างถูกไหม
อ่าใช่
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็คันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะว่าคันนี้นี่คือ stage 1ไม่พอต้องล่อ stage 2เขาเลย
อ่า
สุดในรุ่นคันนี้คือหัวหน้าห้องเพราะว่าคันนี้แต่งยัน
<laughs>
stage 2ก็คือเปลี่ยน cam แล้ว เป็น cam ตัว Screaming Eagle ถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าจำรหัสไม่ได้
อ่ะ
ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าท่อกล่องนี่ก็คือหลายหมื่นเข้าไปแล้ว
ครับ
เปลี่ยน cam เข้าไปอีก
ครับ
ล้อหลักแสนเลย
เป็นแสน
บอกเลยว่าคันนี้นี่คือเจ้าของเก่านี่คือพอบอกว่าตัดสินใจขายนี่คือตัดใจนานไหม
ทำใจไม่ได้
ทำใจไม่ได้
คือด้วยความที่ว่าเราผู้ชายส่วนใหญ่ชอบ48เนาะ
ใช่
อ่ะชอบทรงเนี้ย
รถในฝันรถในฝัน
แล้วพอเรามีโอกาสจะทำสุดอ่ะเฉพาะแคมมาสี่ตัวคิดสภาพตัวละ40,000อ่ะแล้วตอนใส่ตอนทำต้องเฉพาะทางเลยนะ
นะฮะ ใช่ใช่
ต้องทำจากเหมือนแบบจากศูนย์เลยอะ
ต้องเป็นช่างเฉพาะทาง
ใช่เฉพาะทางเลยอะแล้วแบบว่า
เพราะว่าถ้าสมมติแบบว่าเป็นช่างที่แบบไม่เคยแบบทำพวกเครื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์ฮาร์เลย์มาก่อนเราก็ไม่ไว้ใจให้ทำหรอกถูกไหม
มันเป็น ใช่แค่ตอนที่ผมดูอ่ะเขาต้องเปิดกระเดื่องตรงนี้ออกกระเดื่องกระทุ้งสองอันซึ่งถ้าเปิดไม่เท่าไหร่แล้วตัวแคมใส่ไม่ตรง
เรียบร้อยอีก
พักเครื่องพัง
ผมบอกเลยนะว่าคันนี้นะท่านผู้ชมนะ ไม่มีเท่าไหร่บิดไปให้หมด
จริง
หมดปอกแน่นอน สุดในรุ่น
สู้ ใช่สุดในรุ่นแถมวิ่งกวด Softail ได้สบาย
สบายลองมาแล้วใช่ไหม
โอ้โห จัดว่าเด็ด
นะ เราพูดขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมก็สงสัยว่าเจ้าของเก่าคือใครอ่ะเราให้เห็นหน้าเจ้าของเก่าหน่อย
แถมแถมแถมสวัสดีครับผมอ้น BKA Bike
ใช่
เจ็บมาเยอะ
คันนี้ คันนี้บอกเลยนะว่าเป็นรถที่พี่อ้นนี่คือตั้งใจที่จะทำมาก
อ่า
ตอนแรกก็คือจะทำไว้ขี่ถูกไหมแต่ว่าพอคิดไปคิดมาปุ๊บ
ใช่
ในเมื่อทำมาสุดแล้วเราก็รถก็คือเลิกผลิตไปแล้ว
อ่า
มีโอกาสที่จะแบ่งปันได้พี่อ้นก็คือเป็นพ่อพระของวงการอยู่แล้ว
อ่าครับ
ก็เลยตัดสินใจที่จะแบ่งปันรถคันนี้ให้กับท่านผู้ชมที่สนใจ 48แต่ว่าหาซื้อรถใหม่ไม่ได้
อ่า
คันนี้สภาพคือใหม่แน่นอนแล้วคือของแต่งนี่คือคุณได้ไปคุณคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
ครับ
เลขไมล์ 14,000 นี่คือพี่ก็แทบไม่ได้ขี่เลย
ก็พูดตรงๆถ้าเฉลี่ยต่อปีเอาจริงนะคันนี้ก็คือแบบน้อยมากต้องใช้ว่าน้อยมาก
ก็ตีไปปีละสัก 3,000 โล
3,000 โลคือสตาร์ท warm เล่นสตาร์ท warm เล่นอ้าว
ขี่เล่นๆ
ลืมบอกไปครับตัวเนี้ยปี 19จะได้กุญแจ
ครับ 2 ดอก
2ดอกบวก
แล้วก็มีสัญญาณการขโมย
ใช่ถ้าจะเป็นปี20ไปนี่คือเขาจะตัดรถสเปคนะ
ใช่ก็คือสัญญาณการขโมยไม่มีแล้วก็ keyless ได้ชุดเดียว
ใช่ครับ
นะครับแต่คันนี้ก็คือ option ยังมาเต็มอยู่นะครับผม
ใช่ครับ
option มาเต็มของแต่งมาเต็มเพราะฉะนั้นใครที่หาอยู่ 4D ผมบอกเลยว่าตอนนี้คือเลิกผลิตไปแล้ว
อ่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเอามาเนี่ย คือสมมุติคุณไปหาซื้อมาเนี่ยคือราคา 4D ตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณ 500,000 กว่าแล้วถูกป่ะ
ใช่พี่
แล้วถ้าสมมุติคุณจะทำแบบใส่ท่อใส่กองใส่กล่องก็ล่อไปหลายหมื่นแล้วแต่คันนี้คือคุณคือทำมาทุกอย่างพร้อมทุกอย่าง
โอ้เหยียบแสน ใช่
คือเอาง่ายเลยคือคุณได้ไปคือใช้งานได้เลย
จริงครับ
แล้วคือยิ่งเป็นรถของพี่อ้นเองเนี่ยเป็นรถของพี่อ้น BK Bike เนี่ยรับรองว่าดูแลรักษาดีแน่นอน
อือหือ
นะบอกเลยนะ
ครับ
คันนี้ใครได้ไปนี่คือ พี่อ้นต้องไม่ส่งเองเลยนะผมบอกเลย
ผมจะใครที่ซื้อไปผมจะถือโอกาสไปส่งเองเลยครับยกเว้น3จังหวัดชายแดนภาคใต้
<laughs> หรือภาคเหนือก็ไปไหม
ภาคเหนือนี่อยากไปนะเพราะว่าเป็นคนขี้ร้อนเป็นคนขี้ร้อน
อยากไปอยู่ อ๋อที่ร้อนที่ต้องไปแถวรัชดาเปล่า
ฮ่า
อย่าพึ่งนะ
อย่าเพิ่งครับ
<laughs> คันนี้นะผมบอกเลยเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังอีกที เอางี้ดีกว่าพี่อ้นไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
อ่ะ
เดี๋ยวสตาร์ทให้ท่านผู้ชมฟัง
อืม
สักหนึ่งรอบ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการประกอบการตัดสินใจ
ครับ
นะมาลองฟังมาพร้อมกันนะท่านผู้ชมนะ ต่อให้ตัดออกนะ
รอบเดินเบา
นูนมาดีด้วย
ฮะ
นูนมาดี
จริงครับเครื่อง
สั่น
สั่นนี่ไม่มีเลย
รอบเดินเบาพอด้วย
ใช่ เป็นลูก
เอาแค่พอของปากหอมคอเพราะเดี๋ยวว่าท่านผู้ชมบางคนได้ยินแล้วปุ๊บจะอดรนทนไม่ไหวจะทะเลาะกับเมียอีกอยากได้ถูกไหมแต่คันนี้บอกเลยนะว่าเป็นผมแต่ผมยอมทะเลาะ
อ่าใช่ <laughs> จริงครับ
เพราะว่าจะหา 4DX ตอนนี้จะหาป้ายแดงขี่หาได้ไหมพี่
ไม่ได้แล้วครับ
หาไม่ได้น่าเสียดายมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ 4DX นะคันนี้คือพร้อมนำเสนอให้กับท่านผู้ชมที่ มีความฝันอยากเป็นจิ๊กโก๋อเมริกา
อ่า
คันนี้ ไม่ผิดหวัง มาพูดถึงราคาเดียวกับพี่อ้น
ครับ
ราคาคันนี้นะครับผม Harley-Davidson Sportster 48 นะครับผมรถปี 2019 ของทางร้าน BK Bike จังหวัดสิงห์บุรี ราคาอยู่ที่ 569,000 บาท คุ้มไหมล่ะ
คุ้มมาก
คุ้มมากเพราะว่าท่อกองกล่องมาครบแล้ว stage 2ด้วย บอกเลยนะว่าไม่มีเท่าไหร่ คุณบิดไปให้หมดปอก
อืม
นะ สุดยอดแน่นอนคันนี้ ไม่ผิดหวัง 569,000 บาทเท่านั้นสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะผม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาที่ร้าน BKA Bike จังหวัดสิงห์บุรีได้เลยนะครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้เช่นเดิมนะผมใครที่ดูคลิปนี้ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Follow P Channel นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามร้าน BKA Bike สิงห์บุรีของพี่อ้นด้วยนะครับผมเวลาเรามีรถคันใหม่เข้ามาท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดกันนะผมสำหรับคลิปนี้ผมพีนะครับผมจากช่อง Follow P Channel แล้วก็
อ้น BK Bike สิงห์บุรีครับ
ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะได้ไหมพี่คันนี้
โอ้เสียดายแล้วพี่มัน
มันสุดแล้ว
เป็นมันสุดแล้วแล้วมันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการขายฮาร์เลย์ผมเลยนะ
คือเอาง่ายๆพี่อ้นคือ ถ้าสมมติวันหนึ่งเนี่ยพี่รู้สึกว่า อยากได้ 4D กลับมาในครอบครองเนี่ย แล้วพี่จะมาแต่งสุดขนาดเนี้ย เสียเท่าไหร่อ่ะ
โอ้เยอะพี่มา
เสียเยอะ
200,000 200,000จริงๆพี่ไม่ได้ว่าแกล้งพูด
ใช่เพราะฉะนั้นนะท่านผู้ชมคนไหนนะครับผม ที่ อยากได้ 4D กูแล้วเนี่ยคือถ้าคุณอยากสุดนะคือคันนี้คุณซื้อไปคุณสุดแน่นอนเพราะว่าเครื่องทุกอย่างคือเซ็ตระบบมาดีหมดทุกอย่างข้อกล่องมีครบเซตหนึ่งไม่พอล่อเซตสองซะ
ใช่
560,000ก็เข้ามาผมบอกเลยราคานี้ไม่แพงนะตัดไฟแนนซ์ได้ด้วยสนใจติดต่อกันเข้ามาที่ร้าน
อืม ใช่พี่
BK Bike คือหนึ่งเลยนะคุณได้รถที่มันหายากเพราะว่าตอนนี้คือเลิกผลิตไปแล้ว
อ่า
สองคือ บางทีอาจจะหาได้แหละ
อ่า
แต่ถ้าสมมติคุณจะเอาไปแต่งขนาดนี้เนี่ยหมดอีกเท่าไหร่ล่ะ
โอ้เยอะเยอะ
แต่คันนี้คือมันพร้อมอยู่แล้วคือซื้อไปคือคุณก็ขี่ได้เลย
ใช่ ครับ
569,000 บาทซื้อท่านผู้ชมไม่ผิดหวังอ่ะคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ